จัดมาให้แล้วนะครับกับ Toyota Majesty ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาถูกๆ วันนี้มีมาแล้วนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ Toyota Majesty สองจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบ กับไมล์น้อยเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตร และมีประวัติเข้าศูนย์ Toyota ทุกระยะมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ราคาก็หายไปแล้วเกือบ ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่พอมาพร้อมด้วยของแถมมูลค่าอีกเกือบ สองแสน บาทมีอะไรบ้าง เฉพาะป้ายทะเบียนก็มูลค่าแสนกว่าบาทแล้วนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กนะครับ หน้าจอ Android นะครับ บันไดด้านข้างไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับอ่าและราคาค่าตัวจัดให้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ได้กล้องรอบคันกระจังหน้าสวยๆใหญ่ๆเซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้านะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ ล้อแม็กอลอยคอสิบแปดนะครับ ยางใหม่โยโกแบบนี้นะครับ ได้ภายในสีเบจปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้มีการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของหน้าจอ Android นะครับ มีกล้องรอบคัน เกียร์ออโต้ถึง หก สปีดเลยนะครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับ ใช้ไปเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ยังไม่พอนี่มาพร้อมด้วยประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ยังไม่พออีกนะครับ ได้ประตูไฟฟ้านะครับ สองข้างซ้ายขวาฝาท้ายไฟฟ้ามีมาเพิ่ม และเบาะนะครับ จัดวางได้สวยลงตัวนะครับ เป็นเบาะ วี พี กัปตันซีทหัวหมอนมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นสีเบจแบบนี้นะครับ สีหายากมาก และติดตั้งในส่วนของบันไดด้านข้างไฟฟ้ามาให้ถึงสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับ ยังไม่พอด้านท้ายนะครับ ติดตั้งในส่วนของฝาท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สเกิร์ตก็มีให้รอบคันนะครับ ราคาวันนี้นะครับ โอ้โห เบามากนะครับ เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อน สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มนะครับ สอง บาทกว่าๆเท่านั้นนะครับ และใครที่กำลังมองหานะครับ รถตู้ดีเซลนะครับ ของแถมจัดเต็มแบบนี้นะครับ ต้องไลออนคาร์เท่านั้น